นอนถีบประตู เมื่อกี้นั่งรอแม่ รอไม่ไหวก็เลยนอน นอนแล้วขาถีบประตู จะเข้าห้อง น้ำข้างนอกก็มีอาหารข้างนอกก็มีไม่กิน จะต้องเข้าไปกินในห้อง แล้วก็เพิ่งออกมานี่เอง กินน้ำเสร็จก็เพิ่งออกมาแล้วมานอนบนเก้าอี้แป๊บเดียว จะเข้าห้องอีกละ เดาใจไม่ถูก เอาใจไม่ถูกเลย ก็มานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตู แล้วนั่งไปนั่งมาก็เมื่อย แล้วก็นอนแหมะลงเอาขาถีบประตูกึกกักกึกกักอยู่เนี้ย ดู ลักษณะการนอน นอนลืมตา ไม่ได้หลับด้วยนะ นอนนิ่งไม่ไหวติง ตาก็ไม่หลับ อยู่ในท่านี้ กี่ถีบประตูกุกกักกุกกักกุกกัก ถีบยังไงก็ไม่ให้เข้าแล้วลูกขี้เกียจรอเธอแล้ว จะ2 ทุ่มละ เธอเข้าไปเธอก็ไม่อยู่ในห้องอยู่ดีเข้าไปแล้วเธอก็ออกมา ทนเปิดประตูออกออกเข้าเข้าให้ หลับไหม ไม่หลับ แต่แกล้งนอนนิ่ง ลีลาเยอะเธอ ยุงเยอะมากเลยนะลูกนอนอย่างนี้ยุงมันกัดนะ ฮะ ลีลามาก <laughs> จะเข้าห้องเหรอ หลับจริงๆเหรอหรือว่าแกล้งหลับเนี่ย จับหูนั่นหน่อย ไม่ได้เช็ดหูให้หลายวันละ จะเข้าไปทำไมในห้องลูกเพิ่งออกมา เพิ่งออกมา <laughs> อย่านะแม่สะกิดนิดเดียวนะแต่เธอนิดเดียวนะ ไม่เอานะ เล็บเธอยาว เนี่ยเกาจนประตูเป็นรอยอ่ะกลางคืนจะเข้าห้องก็เกาอยู่นั่นน่ะ ประตูเป็นรอยหมดแล้วนะเกาจนไม้แตกหมดแล้ว เสียงใคร เสียงใครมา เสียงพี่ออยมากินข้าวแล้วไปยังลูกลงข้างล่างยังหาพี่ออยไหม ไปเปล่า ไปเปล่าเนี่ย อืดอาดยืดยาดหนูจะไปกินน้ำเหรอลูก จะเข้าไปกินน้ำเหรอ น้ำข้างนอกก็มีเพิ่งเปลี่ยนให้กินข้างนอกนี่แหละ ไม่ยอมนะ ต้องได้กินถึงจะยอมอ่ะ ถ้าตั้งใจจะเข้าไปกินน้ำในเนี้ยไม่ยอมก็จะนั่งอยู่เนี่ยจนกว่าจะได้เข้าไปแล้วก็ไปกินน่ะถึงจะออกมา เนี่ย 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 <laughs> ต้องตามใจจนได้เข้ามากินจนได้อ่ะ กว่าจะกินได้ก็เกานั่นน่ะเกาซ้ายเกาขวา เฮ้ย กินดีๆไม่ได้หรอกต้องเกาซะก่อน กินเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เหรอลูก กินน้ำเนี่ยจะต้องเกาซ้ายเกาขวา ข้างนอกก็มีถ้วยหนึ่งในห้องนี้ก็มีถ้วยหนึ่งแต่ต้องมากินในนี้ถึงจะออกไปข้างนอกได้ น้ำข้างนอกมันไม่อร่อยเหรอ ต้องมากินข้างในเนี่ย มาหน่อยเอ้ย แสบคักน้ำในห้องนี่ ตามใจจนเคยโตแล้ว แก้ไม่หายแล้วเธอนี่ แก้ไม่ได้แล้ว ตามใจจนเคยตัว จะมากินในห้องก็ต้องเข้ามากินให้ได้ เมื่อกี้ก็เพิ่งกินไปทำไมกินเยอะจัง จะไปไหนต่อกินน้ำแล้วจะไปไหนฮะ ไปไหนต่อลูกไม่เอาแล้วไม่ออกข้างนอกแล้ว ผงกหัวขึ้นมา เปิดประตูเข้ามาผงกหัวขึ้นมาดูแป๊บหนึ่งแล้วหลับต่อ นอนตั้งแต่6 โมงเช้า ถึง4 โมงเย็น4 โมงจะครึ่งแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะตื่น กลางคืนไม่นอน เปิดประตูเข้ามาผงกหัวขึ้นว่าใครเข้ามาพอรู้ว่าเป็นแม่นอนต่อ หลับได้หลับดีแล้วนอนในห้องนะอากาศข้างนอกร้อนร้อน เข้ามาข้างในนี้มันเย็นเพราะว่ากลางคืนเปิดแอร์ แย้มหน้าต่างไว้นิดเดียว นอนอยู่อย่างเงี้ย ถ้าคนอื่นเข้ามานะจะลุกมุดใต้เตียงแล้วนี่แม่เข้ามาพงกหัวขึ้นมาดูรู้ว่าเป็นแม่นอนต่อ ไม่สนใจอ่ะนอนอย่างเดียว ขึ้นมาเอาอีกทีก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เป็นอย่างนี้ทุกวัน